มาแล้วนะครับสำหรับกำหนดการสอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยกำลังตั้งตารอคอยนะครับ ซึ่งการประกาศเนี่ยจะต้องประกาศภายในวันที่ 27 มีนาคมปี 68 นี้เองนะครับ ซึ่งตอนนี้หลาย ๆ เขตก็ได้เริ่มประกาศเข้ามาแล้วนะครับ มีวิชาเอกให้ทุกท่านได้เลือกเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของการรับสมัครนะครับ เป็นการรับสมัคร onsite ครับ เริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่ 4 ไปจนถึงวันพฤหัสที่ 10 เมษายน ปี 68 นี้นะครับ หลังจากนั้นจะมีการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบคัดเลือกนะครับ ในวันที่ 21 เมษายนนะครับ อาจจะก่อนนั้นก็ได้ ในส่วนต่อมาครับ คุณครูหลังจากที่คุณครูสมัครเนี่ย คุณครูอาจจะจำเป็นต้องส่งแฟ้มประวัติและผลงานเข้าไปให้ที่เขตนะครับ ตรงนี้จะมีการประเมินอยู่ในช่วงวันที่ 1 จนถึง 8 พฤษภาคมนะครับ หลังจากนั้นคุณครูจะต้องไปสอบข้อเขียนทั้งภาคกและภาคขอในวันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคม และจะต้องไปสัมภาษณ์ด้วยตนเองครับ อีกครั้งหนึ่งในวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับ ใครที่สมัครแล้วเตรียมตัวเองให้ว่างในช่วงนั้นเลยนะครับ ส่วนต่อมาครับก็คือในส่วนของการประกาศผลคัดเลือกครับ ก็คือวันที่ 15 พฤษภาคม และมีการรายงานตัวบรรจุแต่งตั้งในวันที่ 22 พฤษภาคมนั่นเองนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่โดยส่วนใหญ่สิครับ โดยปกติแล้วครูผู้ช่วยกรณีพิเศษจะมีการเรียกบรรจุเพียงแค่รอบเดียวเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะมีบัญชีค้างอยู่ถึง 1 ปีนะครับ ตรงนี้คุณครูก็จะต้องทำให้ได้นะครับ ตามจำนวนที่เขตประกาศมา จึงจะมีสิทธิ์บรรจุในกรณีพิเศษนี้นะครับ ต่อมาครับเรามาดูกันต่อในส่วนของการสอบข้อเขียนครับคุณครูครับ ข้อเขียนเนี่ยภาคกครับจะสอบอยู่ 2 วิชาครับ ก็คือ 1 วิชาความรอบรู้ครับ และ 2 ครับก็คือความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความประพฤติและปฏิบัติของวิชาชีพครูครับในช่วงเช้าเนาะ ต่อมาครับภาคขอเนี่ยจะสอบในช่วงบ่ายนะครับ ก็คือวิชาความรู้ความสามารถเกี่ยวกับวิชาการศึกษาครับ และวิชาเอกของครูก็คือความรู้ความสามารถเกี่ยวกับวิชาเอกนั่นเองนะครับ หลังจากสอบเสร็จนะครับคุณครูกลับไปนอนพักให้สบายใจนะครับ แล้วกลับมาสัมภาษณ์ต่อในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมครับ และคะแนนในส่วนของภาคคอตรงนี้ครับคุณครูจะนำไปรวมกับการประเมินประวัติและผลงาน ซึ่งจะต้องได้รับการรับรองจากผู้อำนวยการสถานศึกษาด้วย ซึ่งตรงนี้จะถูกประเมินไปก่อนแล้วนั่นเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งครับที่ครูหลาย ๆ ท่านเนี่ย inbox เข้ามากับทางเพจครูผู้ช่วย tothemoon V2 นะ V2 ครับคุณครูครับ ตรงนี้นะครับคุณสมบัติใครบ้างที่จะสามารถสมัครได้นะครับ เรามาดูเลยครับก็คือ 1 ครับจะต้องเป็นพนักงานราชการครับ 2 คือลูกจ้างประจำครับ 3 คือครูสอนศาสนาอิสลามครับ 4 คือวิทยากรอิสลามศึกษาครับ 5 พนักงานจ้างเหมาบริการ ครูอัตราจ้าง หรือลูกจ้างชั่วคราวนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับอาจจะจำเป็นต้องดูครับว่าต้องได้เงินเดือนครับจากงบประมาณหรือรายได้ของสถานศึกษานะครับสำหรับครูอัตราจ้างและลูกจ้างชั่วคราวตรงนี้นะครับ และที่สำคัญครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพใด ๆ นะครับ ที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ครับ สิ่งสำคัญครับคุณครูจะต้องมีคำสั่งหรือสัญญาจ้าง หรืออย่างใดอย่างหนึ่งรวมกันไม่น้อยกว่า 3 ปีครับคุณครูครับแน่นอนครับ คุณครูต้องเริ่มปฏิบัติหน้าที่มาก่อนวันที่ 10 เมษายนปี 65 ครับคุณครู ตรงนี้สำคัญเลยครับ ถ้าใครเริ่มปฏิบัติหน้าที่สอนในตำแหน่งครูต่างๆเนี่ยพนักงานราชการหรือว่าเป็นครูอัตราจ้างในโรงเรียนเองเนี่ยก็ต้องทำก่อน 10 เมษายนปี 65 หลายๆท่านครับถามเข้ามาว่าแล้วครูธุรการล่ะสามารถสมัครสอบได้ไหมคำตอบอยู่ที่เขตพื้นที่ครับคุณครูครับบางเขตก็สามารถสอบได้ บางเขตก็ไม่สามารถสอบได้ครับซึ่งตรงนี้จะต้องไปดูครับคำสั่งครับคุณครูเป็นคุณครูธุรการเนี่ยคุณครูมีคำสั่งให้ไปสอนหนังสือหรือเปล่า และรวมกันแล้วได้ 3 ปีหรือเปล่า ตรงนี้จะเป็นข้อยืนยันครับว่าคุณครูเนี่ยมีคุณสมบัติครบหรือไม่ และท้ายที่สุดครับ อยู่ที่เจ้าหน้าที่ที่รับสมัครหรือเจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุณสมบัตินะครับว่าคุณครูมีคุณสมบัติถึงในการสมัครครูกรณีพิเศษครั้งนี้หรือเปล่า และที่สำคัญย้ำอีกครั้งครับคุณครูครับน่าจะต้องทำงานก่อนวันที่ 10 เมษายนปี 65 ครับคุณครูซึ่งการรับสมัครนะครับโดยทั่วไปแล้วการรับสมัครครูผู้ช่วยกรณีพิเศษนะครับจะต้องสมัครด้วยตนเองในสถานที่ก็คือที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาครับซึ่งตรงนี้เขาก็จะบอกอยู่แล้วครับว่าสมัครตั้งแต่วันที่ 4 จนถึง 10 ครับไม่เว้นวันหยุดราชการเลยนะครับ สมัครเสร็จ ไปเที่ยวสงกรานต์ ไปเที่ยวสงกรานต์ก็สามารถอ่านหนังสือได้ครับ ติดตามเพจครูผู้ช่วยtothemoon V2 ได้เลยนะครับ มีข้อสอบมาให้แม้กระทั่งวันสงกรานต์ครับคุณครูครับ ลองไปติดตามได้นะครับหลังจากนี้เตรียมเอกสารและไปสมัครกันครับคุณครู